โอ้ อุ้ยหลุด
ว้าย
ก่อนจะชมคลิปของเรานะครับพบกับผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับน้ำส้มควันไม้คนรักป่าน้ำส้มควันไม้นอกจากใช้ในทางการเกษตรแล้วยังใช้กับร่างกายของเราได้ด้วยนะครับแม้ว่าจะเป็นผดผื่นคันนะครับบาดแผลจากมีดบาดดับกลิ่นตัวสระผมผสมน้ำบ้วนปากป้องกันแมลง นะครับสำหรับสายแคมป์นะครับฉีดพ่นรอบแคมป์แมลงร้ายต่างๆก็จะไม่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นแมงป่องตะขาบป้องกันเท้าเหม็นเราเดินเท้านะครับน้ำกัดเท้าต่างๆใช้ได้ถ้าสนใจสั่งซื้อที่เพจ Facebook คนรักป่าหรือ ไลน์ แอดได้เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้พวกเรานะครับ คนรักป่ามานอน ในสวนนะครับตรงนี้เป็นสวนไผ่แล้วก็มีผลไม้บ้างนะครับบางส่วน เนื้อที่ประมาณสิบกว่าไร่นะครับแล้วก็จะมีส่วนของนานะครับผืนเดียวกันนะครับ ช่วงนี้ฝนมันฝนมันตกเยอะแล้วก็น้ำมันมานะครับ วันนี้เราก็กิจกรรมของเราก็คือเราจะ มานอนนานะครับหรือว่ามานอนในสวนนี่แหละนะครับหนึ่งคืนนะครับ เรามากันด้วยด้วยกันสามชีวิตนะครับมีผมนะฮะแล้วก็มี พานทานะครับขอเรียก
สวัสดีครับ
จะเรียกพานทาแล้วกันนะฮะแล้วก็มีน้องอีกท่านหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมีแค่
ครับ
ไม่ใช่มีแค่สิมีหลายอย่างอยู่นะฮะเพราะว่าเราตอนแรกคิดว่าจะ ก่อไฟเองดูแล้วไม่น่าจะไม่น่าจะไหวนะครับเราก็เลยมีเตานะครับ มีเตามีมีดนะฮะแล้วก็มีผ้าบูชีทนะครับเพื่อที่จะมาทำเต็นท์นอนนะครับมาปูกลางเต็นท์นอน ตอนแรกเนี่ยวันนี้กิจกรรมของเรานะครับก็จะมีการทำที่พักนะครับแล้วก็จะหุงข้าวกินที่นี่เลยนะครับ ก็จะทำที่พักสองที่นะครับ พอเราทำที่พักเสร็จนะครับเราก็จะไปปักเบ็ด
ไปปักเบ็ดครับ
ไปปักเบ็ดในนานะครับ วันนี้เราจะไม่มีกับข้าวอะไรเลยนอกจากที่เราจะ หาปลาในนานี่แหละถ้า หาไม่ได้ก็อดนะครับหาไม่ได้ก็อดเลยนะครับ หม้อข้าวเราไม่มีนะครับวันนี้เราเดี๋ยวเราจะใช้ ไม้ไผ่หุงข้าวนะครับ ดูซิว่าจะได้ไหมจะเป็นยังไง อันแรกนะครับก็คือเราจะทำที่พักก่อน ฝนเริ่มมาแล้ว คิดว่าไม่น่าลำบากมากเพราะว่า เราก็จะมี สิ่งของพอสมควรนะครับพอสมควร ลองดูว่า จะเป็นยังไง เป็นทริปแรกที่เราอยากทำนะฮะจริงๆเรา ก็อยากทำนั่นแหละแล้วก็ ถ้ามันโอเค คราวหน้าเราก็จะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ เป็นการใช้ชีวิตเหมือนสมัยเด็กๆที่เรา มานอนนากับพ่อนะครับ มาลองดูว่าคืนนี้เราจะจะรอดไหมจะอยู่รอดไหม ถ้าฝนมา แล้วก็ถ้าไม่มีอาหาร หาปลาไม่ได้เราจะรอดไหมนะครับ โอเคเราก็ได้ที่นอน เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูครัวเราครัวเราให้ตั้งตรงไหน เราก็ได้ ไม้ไผ่นะครับ เพื่อที่จะไปหุงข้าว นะครับ ส่วนตรงนี้เราจะเป็นภาชนะนะครับ ทำกับข้าว เราหุงข้าวแล้วนะครับคราวนี้เราจะไปหากับข้าวกันนะครับ เอาใกล้ๆเต็นท์เรานี่แหละฮะ มีเบ็ดคนละยี่สิบหลังนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ตรงนากันด้วย จุดแรกเราตรงนี้นะครับ เราจะใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ แล้วก็ปักให้ให้อยู่กับดินเลยนะฮะเพราะว่า มันจะมีปลาที่หากิน เลียบดินเนี่ยก็จะมี ปลากดนะครับแล้วก็ ปลาดุก เรามีกันอยู่ สามคนนะครับ ใส่ฝั่งนู้นก็ใส่คันนาโน้นนะฮะแล้วก็ อีกคนหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นคนละยี่สิบคันนะครับ หากินแบบบ้านๆนะครับ สุดท้ายเราใส่ฝั่งนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับยี่สิบหลัง
ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มแล้วนะครับเราก็จะไปดูเบ็ดรอบแรกกัน น้ำเย็นมากครับ หลังแรกยังอยู่ดีนะครับ หลังที่สองก็ โดนดึงเหยื่อไปนะครับ เหยื่อหมด น่าจะเป็นปลาเล็ก มันดึง เอาเหยื่อไปหมดแล้วนะครับ
ได้ป่ะครับคุณน่ะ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  โชว์โชว์ดู
<laughs> ทางนู้นได้แล้วนะครับ ส่งเขาส่งเสียงมาแล้ว
โอ้ ช่อน
ช่อนครับช่อน กินลึก สองตัว สุดท้ายต้องน้ำหน่อย ติดติดด้วยนะครับ
โอ้โห
ปลาอะไร
ดุก
ปลาดุก
อุ้ยหลุด
<laughs> โหเงี้ยงมันนี่ เงี้ยงปลาดุกนานี่ถ้ามัน เจ็บมากนะครับ หลุดนะเมื่อกี้ดีไม่หลุดในน้ำ ยังได้กับเขาตัวหนึ่งนะฮะ สรุปได้ปลาดุกหนึ่งตัวนะครับ ตัวใหญ่พอสมควร หลังจากที่ เราไปได้ปลามาเมื่อสักครู่นะครับเราก็ เอามาไปย่างนะครับปลายังไม่สุกนะครับแต่ข้าวสุกแล้วนะครับเรามาดูข้าวกันก่อนเป็นยังไง กระบอกแรกนะครับ ร้อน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 
เราหุงข้าวในกระบอกไม้ไผ่นะฮะ โอ้โหครับนี่ฮะ
อย่างหอมเลย
มันมีตรงแบบเป็นข้าวหลามเลยนะ <laughs> แต่มันเป็นข้าว ข้าวเจ้านะครับ แหม โอเคกินได้เลยนะครับ
หอม
สุดยอด แล้วเรารอปลาสุกนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าปลาเราก็ สุกแล้วนะครับเริ่มสุกแล้วบางตัว นะลองมาดูสิ นี่ ปลาดุกนะครับ ในหม้อนะครับเรามีหม้อด้วยโอ้ เป็นปลาน้อยครับปลาซิว เราเราใช้ผ้าเขียวนะครับที่มองเห็นตรงนั้นนะ ผ้าเขียว น้ำตรงนี้มันไหลนะครับเราก็ดักนะครับเราก็ได้ปลาปลาเล็กๆปลาซิวปลาขาวกุ้งนะครับ
ปลาซิว
เราก็เลยเอามาใส่หม้อทำอะไรนะ
อุปลาซิวครับ
อุปลาซิวนะครับ ข้างบนมันจะนุ่มนะแต่ข้างล่างนี่แข็งนะครับกินได้ไหม
ได้
กินได้นะครับ รสได้สองรสชาตินะครับ โอเคเอาเรา มากินข้าวกัน
ปลาไหลนะครับ
เช้านี้เรามา ดูมาเก็บ เบ็ดกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเมื่อคืนนี้ได้ หนึ่งตัวนะครับฝั่งผม เรามาลุ้นกันว่า <laughs> มันจะติดไหม ขั้นแรกก็ ไม่ติดครับ เหยื่อหมด เหมือนจะเงียบๆครับวันนี้ ได้ปลายาวเหรอ <laughs> เงียบสนิทเลยครับ เหมือนมีลุ้นนะครับ เพราะว่า ต้นข้าวมันยึกยักยึกยัก ว้าย เอาอีกแล้ว จะเต่ามาติดนะครับโอ้โห ออกไงวะ ไปปล่อยนะครับโอ้โห ไม่ติดเลยนะครับ ทำไมเหยื่อตัวนี้มาค้างนะครับโอ้โหปลา เล็ก มันกินนะครับ ตรงนี้ยังเหลืออยู่อีก หนึ่งคันนะครับเพราะคันสุดท้ายเมื่อคืนนี้ติด แล้วก็ ยังเหลืออีกสองคันที่อยู่ในป่า เหมือนตรงนี้จะจะมีลุ้นหน่อย อ๋อเหลือสองคัน สรุปแล้วนะครับก็ สิบแปดหลัง ฟาวนะครับ แต่ยังเหลืออีกสองหลังข้างใน เหลือสองคันสุดท้าย โอ้ย แต่มันตายแล้วครับ ตัวอย่างใหญ่เลยครับ อ๋อตรงนี้อีกอันหนึ่ง สรุปแล้วแล้วได้ ตัวใหญ่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เมื่อคืนได้ปลาดุกตัวหนึ่ง รวมเป็นสองตัว หุย หุยหุย ก็ สรุปนะฮะ ได้ พอต้มเมื่อคืนชุดหนึ่งเราก็กินไปนะครับ